เฮ้ยเต้นดึงดังดึงดังครับคุณผู้ชม นี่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  นี่ โอ้ย โดนแล้วโดนแล้วหนึ่งครับ นี่คุณผู้ชม นี่ครับ โดนเข้าให้แล้วครับนี่ครับแต้มที่สองครับมาแล้วครับแต้มที่สองคุณผู้ชม นี่ครับนี่ครับ แต้มที่สองคุณผู้ชม ดึงดังดึงดังเลยครับ นั่นน่ะนี่ครับ ไปแล้วครับแต้มที่สาม นี่ครับคุณผู้ชม มันมัน นี่ครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมายามเบ็ดกบครับ นี่ครับเบ็ดเราครับ นี่ครับ ใส่ไว้ สามสิบสองคันครับคุณผู้ชม จะมีตัวได้แต้มไหมครับคุณผู้ชม เดี๋ยวส่องกันไปเรื่อยๆครับ คันแรกหล่อนครับเดี๋ยวกลับมา ใส่เหยื่อครับ คันนี้โอ้ยเห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ เต้นดึงดังดึงดังครับคุณผู้ชม นี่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  นี่ โอ้ย โดนแล้วโดนแล้วหนึ่งครับ นี่คุณผู้ชม นี่ครับ หนึ่งแต้มไปแล้วครับคุณผู้ชม อุ้ยมัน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  กบกำลังไซส์พอดีเลยครับ โอ้ โอ้ มันมันครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอเก็บกบก่อนครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อครับ คันนี้หล่อนครับคุณผู้ชม พอมีตัวได้แต้มกันไหมนี่ หนึ่งแต้มไปแล้วครับคุณผู้ชม หนึ่งแต้มเป็นที่เรียบร้อย ก็ใส่ยาวไปเลียดป่ายุคาอย่างเงี้ยคุณผู้ชม นะครับ ตอนนี้ใส่ไหม ใส่อยู่ครับ หล่อนเบิดอ่ะกบตัวออกบ่กินเบ็ดอีก หล่อนครับกบตัวเล็กหรือเปล่าคุณผู้ชม อ๋อ คือบลบัน ครับตอนนี้ยังดุกดิกดุกดิกอยู่ กบตัวใหญ่มันน่าจะเข้ามากินบ้างแล้วนะ ไปเรื่อยๆคุณผู้ชม อาจจะมีงอยโพนให้เราเห็นก็ได้ครับ <laughs> บรรยากาศท้องทุ่งครับ ตอนกลางคืนครับ โดนครับคุณผู้ชม โดนเข้าให้แล้วครับนี่ครับแต้มที่สองครับมาแล้วครับแต้มที่สองคุณผู้ชม นี่ครับนี่ครับ แต้มที่สองคุณผู้ชม ดึงดังดึงดังเลยครับ โอ้ย กบกำลังพอดีเลยครับ โอ้ มันมานะคุณผู้ชมมันมา นี่ครับ อ่า สองแต้มแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอเก็บกบก่อนครับคุณผู้ชม อุ้ยมัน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  ดูกันต่อครับ สองแต้มเป็นที่เรียบร้อยครับ ยังอยู่ดีครับคุณผู้ชม สองแต้มแล้วครับสองแต้มแล้ว จะมีตัวบักเอฟให้เราไหม มีแต่กบน้อยโดดจับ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 ลงครับคุณผู้ชม นี่ครับอีกคันหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ มีแต่กบน้อยโดดจับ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 ลงครับ กำลังพอดีซุปใส่บะเขือเลยครับคุณผู้ชม โอ้ คือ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  มันหมานะคุณผู้ชม เต้นตกแรกตกแรกมาทางนี้แล้ว นั่น อุ้ย หรือว่ามันยังไม่กินเบ็ดครับคุณผู้ชม ฮะ แต่หัวเวนโพดวะ หนึ่งครับคุณผู้ชมเอาไปแล้ว โอ้ย โดนแล้วต้น โดนจุ๊บจ้ำจุ๊บจ้ำกันลงไปแล้วครับ นี่ครับอีกคันหนึ่งครับ ไม่โดนครับ ผมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าครับ กบมันตื่นครับ กบมันตื่นกบมันตื่น ครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับคุณผู้ชม กลางคืนผมไม่เคยถ่ายนะครับ อาจจะเวียนหัวกันหน่อย อ๋อตอนนี้หล่อนครับ หล่อนอีกแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับมีร่องรอยการกินครับ หมุนเอเล่เลยครับ กบน้อยพอครับคุณผู้ชม จะมีแต้มเพิ่มอีกไหมนะครับ มาลุ้นกันครับคุณผู้ชม ยังอยู่ดีครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ดีเหมือนกันครับ น่าจะมีตัวได้แต้มกันบ้างแล้วนะ มาดูกันต่อครับ ครับคุณผู้ชม เห็นอะไรไหมครับ มันไม่ยอมกินเบ็ดแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับตัวกบครับ กบมันขึ้นมาอยู่ครับผู้ชม เห็นไหมครับ กบมันขึ้นมาอยู่ครับ แต่มันไม่ยอมกินเบ็ดเราครับ นี่ครับเห็นตัวกบไหมครับ มันยังไม่ยอมกินเบ็ดเราครับนั่นครับ นี่ครับ โอ้ย เอาเดี๋ยวเพิ่งกวนครับเดี๋ยวมันน่าจะกินอยู่ครับ ดูฝั่งนี้ไง เห็นตัวไหม มันยังไม่ยอมกินเบ็ดเราครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ยังอยู่ ฮะ เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาอีกทีครับ เผื่อมันกิน อาจจะแต่แต่หัวเวนเกินไป อาจจะหัววันก็จะไม่กินครับ กบตัวไซส์กำลังพอดีครับเนี่ยโดดลงไปอีกแล้ว โดดมาจากที่เรากวาดนะครับ แต่ยังอยู่ดีครับยังไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ก็มีครับแต่ยังไม่กินครับนั่นโดดลงไปแล้ว โอ้ยคือบอกกินล่ะ ฮะ จะได้แต้มเพราะแบบนี้ กบค่อนข้างเยอะครับคุณผู้ชม นี่ครับมีแต่ตากบครับแต่ยังตัวไม่โตเท่าไหร่ครับ โอ้ นั่นเห็นไหมครับอีกตัวหนึ่งครับ กำลังนั่งจดจ้องเหยื่อเราอยู่หรือเปล่าครับ นี่ครับ ยังไม่ยอมกินครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ นั่นโดดลงไปแล้ว โอ้ ตัวนี้ก็ยังอยู่ดีครับ อ๋อ จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ กบมันไม่กินเบ็ดครับคุณผู้ชม ต้องใส่แบบไหนเทคนิคแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ กบเยอะจริงครับคุณผู้ชม ขึ้นทุกอันเลยครับ แต่ตัวยังไม่โตเท่าไหร่ครับ อืม แต่ตัวนี้มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตึงแนวตึงแนวเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับมันต้องมีตัวที่กินนานๆนี่ครับ ไปแล้วครับแต้มที่สาม นี่ครับคุณผู้ชม มันมัน นี่ครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้ทั้งหมดเลยครับ กบกำลังโตครับ ดึงดังดึงดังครับ นี่นี่ อุ้ย เดี๋ยวผมขอเก็บกบก่อนครับคุณผู้ชม แต้มที่สามมาแล้วจ้า ครับคุณผู้ชมครับรอบแรกได้ไปสามกบครับคุณผู้ชม มาดูรอบที่สองครับ มาดูรอบที่สองจะได้ไปกี่ตัวครับ ก็ เป็นหมายป่ายูคานะครับ ที่พูดพยายามพูดเสียงเบาเพราะว่ากลัวกบมันกระโดดครับ นี่ครับเหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ นี่ครับเป็ดเราครับนี่ครับ นี่ครับ มีร่องรอยการขึ้นนะครับอ่ะใส่เหยื่อใหม่แล้วมาดูกันอีกรอบนึงครับ ก่อนจะกลับบ้านกันครับ ดึงจะมีจะได้จะโดนไหมนะครับ กบกำลังขึ้นมานั่งเล่นครับ ซัดเหยื่อเราไปเห็นเอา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 คันเดิมครับคันเดิมเอาอีกแล้วครับ ตัวที่สี่ครับ แต้มที่สี่คุณผู้ชม แต้มที่สี่ครับ เป็นเนื้อใด แต้มที่สี่ครับเป็นเนื้อใดเป็นเนื้อใด เฮ้ย กำลังพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บกบก่อนนะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชม หมานหมาน อ่ะครับคุณผู้ชมครับ มารอบที่สองแล้วครับได้แค่เพิ่มแค่ตัวเดียวครับคุณผู้ชม นะครับได้มาเพิ่มแค่ตัวเดียวครับ ได้ทั้งหมดสี่แต้มครับในรอบที่สอง ก็ ถือว่าใช้ได้ครับนั่นครับตากบครับ ขึ้นอยู่ครับแต่มันไม่ยอมกินเบ็ดเราครับ หมายความว่ามันมาแบบส่องเบ็ดเราทุกอันเลยครับนี่ครับ ยังไม่กินครับอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นต่อกันพรุ่งนี้เช้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับทีมงานบ้านนอก Station ครับมันหมานครับคืนนี้ได้ไปสี่กบครับ พอดีป่นใส่มะเขือพรุ่งนี้ครับพอได้ป่นพอได้ต้มครับ วิถีอีสานวิถีบ้านๆบ้านนอกของเราบ้านนอกบ้านนาครับไปหาไต้เบ็ดกบส่องเบ็ดกบครับพรุ่งนี้มาลุ้นกันอีกทีครับว่าจะมีกี่แต้มกี่กบกี่ตัวครับสุขโขสุขขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ